สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บี Risara Channel พาเพื่อนๆมางาน Starry Night นะครับนะที่หาดแหลมเจริญนะ โอ้โหเพื่อนๆครับดูนักท่องเที่ยวนะครับนะ ด้านนี้ก็จะเป็นนะครับกล้องโทรทัศน์นะกล้องส่องดูดาวนะครับเพื่อนๆนะ
แล้วถ่ายรูป
น้องๆหนูๆก็มาส่องกันเยอะนะครับนะ
สองเลย
มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับนะกล้องพวกนี้ตัวหนึ่งหลายตังค์นะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆ
อยู่เฉยอยู่เฉย
อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ของทางหาดแหลมเจริญนะครับนะเพื่อนๆนะ ที่ร่วมจัดกิจกรรมกับพวกพี่ๆนะครับ Star Night นะครับ ทางด้านนู้นก็จะมีเวทีนะครับนะเดี๋ยวบีพาเพื่อนๆดู ตรงช่วงกล้องก่อนนะครับนะ
หางกล้องส่องทางไกลหรือว่ากล้อง
นะครับ
สองตานะครับนะก็
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ เต็มหาดแหลมเจริญเลยนะครับวันนี้ ไม่เสียเที่ยวนะครับเพื่อนๆนะที่มานะ นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนะมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ
ขออนุญาตอธิบายนะคะก็ เมื่อก่อนใช่ไหมก่อนที่เราจะมีสิ่งที่เรียกว่านาฬิกา
ก็จะมีน้องแนะนำกันด้วยนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับนะเพื่อนๆนะ มีหลายตัวนะครับมีเป็น10ตัวเลยนะครับเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆได้ เข้ามาร่วมทำกิจกรรมนะครับดูดาวกันนะครับนะ กับกิจกรรม Star Night นะครับที่หาดแหลมเจริญนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆนะ ก็นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ หลากหลายมากมายนะครับนะบางบีก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะครับดีบางบีมาเดินเล่นนะครับหาดแหลมเจริญนะก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับวันนี้นะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมกันให้เต็มอิ่มในงานนะครับน้องๆหนูๆถ่ายรูปคู่กับดวงดาวต่างๆที่ทาง Star Night เขาได้จัดจำลองภาพขึ้นมานะครับนะให้น้องๆหนูๆได้ถ่ายภาพเก็บไว้กันนะครับ
ลำบากต้องใช้กล้องดูดาวแพงก็แพงซื้อมา
เป็นไงครับเพื่อนๆนะกับบรรยากาศดีๆกับงาน
ไม่มีตังค์ซื้อนะแนะนำนี่ใช้กล้องส่องทางไกลได้ครับ
Star Night
เกิดใครเป็นสายธรรมชาตินะครับ
ที่หาดแหลมเจริญนะครับเพื่อนๆนะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความบันเทิงนะครับเพื่อนๆนะ
กลางวันใช้ดูนกกลางคืนใช้ดูดาวนะฮะ นะครับก็ใช้ได้นะครับนะก็เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นเนาะ
และวันนี้ เป็น อะไรที่โชคดีมากนะครับน้ำขึ้นมาเต็มหาดเลยนะครับวันนี้
แต่ ขอความอนุเคราะห์นะครับถ้าใครใช้นานๆแล้วก็เอามาสลับสับเปลี่ยนคืนเปลี่ยนให้ท่านอื่นใช้บ้างนะครับทุกคนนะ
นะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะเป็นไงครับ
ก็ ของส่วนรวมเนาะทุกคนเนาะก็
นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะเพื่อนๆนะ
สลับสับเปลี่ยนกันจะได้
ตอนนี้ก็เริ่มส่องดูดวงจันทร์กันแล้วนะครับตรงนี้
ใช้กันได้
บางบีให้น้องๆเขา
ทั่วถึงนะครับทุกคนนะทุกคนก็ลองดูสลับสับเปลี่ยนกล้องไม่ยากนะครับทุกคนไปดูตามกล้องต่างๆได้แต่ว่าเอามาวัตถุ
ได้ ถ่ายวิดีโอให้เราดูนะครับแต่ก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะเราผ่านกล้องนะครับเพื่อนๆนะ
แต่ว่า เอาวัตถุต่างๆได้หลายวัตถุเลย
จริงๆแล้วต้องมอง ต้องใช้หลับตามองนะครับนะเมื่อกี้เราเอากล้องจี้ไปก็ได้มาบางส่วนนะครับนะ ก็เดี๋ยว
ไม่งั้นจะลุ้นดาวหาง
เพื่อนๆก็ลองดูกันนะครับ
วันนี้ดาวหาง
ทางด้านเวทีทางโน้นก็มีนักดนตรีนะครับนะ
ของเราเนี่ย เป็นวันที่ใกล้โลกที่สุดนะครับแต่ว่าน่าเสียดายว่าวันนี้เมฆตะวันตกหนาไปนิดนึงนะครับ
นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ตอนนี้น้องเขากำลังถ่ายภาพดวงจันทร์ให้เราดูกันอยู่นะครับนะ อันนี้เป็นกล้องโทรทัศน์นะครับ หรือกล้องส่องทางไกลนะครับ
วันนี้น่าจะดวงจันทร์สักประมาณ9 ค่ำ 10 ค่ำเนาะทุกคนเนาะ
สวยงามนะครับเพื่อนๆนะ
นะครับจริงๆแล้วดวงจันทร์เนี่ยถ้าเกิดเราเห็นมันถ้าฟ้ามืดหรือยังไม่มืดแล้วเห็นแล้วเนี่ย
เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ
บอกได้เลยครับว่าเป็นข้างขึ้นนะครับนะเพราะดวงจันทร์นั้นขึ้นมาขึ้นแต่กลางวันแล้วนะทุกคนนะครับนะแต่ถ้าเกิดฟ้ามืดไปนานๆแล้วเพิ่งเห็นพระจันทร์ขึ้นเนี่ยแสดงว่าเป็นข้างแรมนะครับแล้วถ้า เอาแว่นขยายมาเผาตาเราแทนเนาะทุกคนเนาะเพราะนั้นอันตรายนะฮะก็อย่าเอาไปดูพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ของเรานะครับแต่ตอนนี้เวลาแล้วดวงอาทิตย์ตกแล้วนะฮะไม่มีปัญหาละนะฮะ
ตอนนี้น้องเขากำลังถ่ายรูปดวงจันทร์ ให้เราดูกันอยู่นะครับเพื่อนๆนะ
ส่องวิวได้ส่องเรือไกลๆได้ถ้าเราส่องเรือที่อยู่ไกลๆมากๆ
ก็จะมีภาพ
อันนี้นะครับที่เห็นกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ ที่ผม ส่องให้ดูนะครับ ก็จะเป็นหลุมอุกกาบาตนะครับ ที่มีชื่อเรียกว่าหลุมไทโคนะครับ เป็นหลุมที่อยู่ทางตอนใต้ของดวงจันทร์นะครับ ซึ่งจะสามารถสังเกตได้ในช่วงประมาณสัก9ค่ำ10ค่ำจะค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ
ครับอันนี้บางบีก็ให้พี่เขาอธิบายให้เราฟังนะครับ ว่าเป็นรูปอะไรยังไงนะครับ
ถ้าสังเกตหลุมจริงๆแล้วจะสังเกตว่ามันจะมีภูเนินภูเขาอยู่ตรงกลางของหลุมด้วยนะครับ ซึ่งลักษณะหลุมประเภทนี้จะเป็นหลุมแบบ complex หรือว่าหลุมแบบซับซ้อนนั่นเองนะครับ เกิดจากอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่ชนจนกระทั่งเกิดการละลายของตัวพื้นผิวนะครับ แล้วก็เกิดเป็นภูเขาขึ้นมานั่นเองนะครับ โอเคครับ
นี่นะครับ ตอนนี้ก็ไฟติดหมดแล้วนะครับ น้องๆหนูๆก็เดินเล่นถ่ายรูปกันอย่างมีความสุขมากนะครับ ที่หาดแหลมเจริญเรานะ งาน Star Night ที่หาดแหลมเจริญนะครับเพื่อนๆนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ไม่เสียหลายนะครับ กับการมาครั้งนี้นะครับ ที่แหลมเจริญเรานะเพื่อนๆ
ขออนุญาตนะครับใครตอนนี้ใครถือกล้องเบอร์29อยู่นะครับผม กล้องเบอร์29นะครับ รบกวนติดต่อด้านหน้านิดนึงนะครับ
ได้ทั้งความรู้นะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ได้เห็นอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นนะบางบีก็เพิ่งเคยส่องครั้งแรกนะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้บางบีก็พาเพื่อนๆเดินมาทางด้านหน้าเวทีแล้วนะครับ เพื่อนๆนะ งาน Star Night Rayong นะครับ เพื่อนๆนะที่หาดแหลมเจริญนะครับนะ ก็ นักท่องเที่ยวนะครับ มาดูดาวกันนะครับ เยอะมากนะเมื่อกี้บางบี ก็ได้ถ่ายภาพเก็บ บรรยากาศการดูดวงจันทร์ครั้งแรกของบีให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับ นะ ก็น้องๆหนูๆนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับนะตอนนี้ก็ตะวันตกดินแล้วนะครับนะที่หาดแหลมเจริญนะครับ เป็นไงคะน้องมิ้น
สวยมากค่ะ
นะไม่ผิดหวังนะครับเพื่อนๆนะที่มากันวันนี้นะครับนะ ด้านนี้ก็จะเป็นบูธต่างๆนะครับ เพื่อนๆนะก็จะมีของที่ระลึกขายกันนะครับ เพื่อนๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในรอบบริเวณงานนะครับ บางบีก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ทางด้านนี้ก็จะมีของกินขายนะครับ เป็นบูธของกินขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆนะ งาน Star Night หาดแหลมเจริญจังหวัดระยองนะครับนะ โอเค ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสมควรแล้วบางบีก็ต้องขอตัวเพื่อนๆกลับก่อนนะครับนะบางบีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย Star Night ระยอง